สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมช่องไมชาโคนะคะ ก่อนทำนายผู้อ่านก็ขอบอกก่อนว่าทั้งหมดเป็นการทำนายพลังงานรวมไม่เฉพาะเจาะจงเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับท่าน ก็ขอให้รับฟังด้วยความบันเทิงนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณกับทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ อยากคุยอะไรกับเราแม่หมอยังไม่มีหัวเรื่องหัวข้อนะคะ ก็มาอ่านตามไพ่เลยละกันสดๆนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเรา กับคุณคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอใช้ไพ่กองนี้ก่อนเนาะนะคะเริ่มกันเลย โอ้ไพ่สวยมากเลยเนาะโอเคนะคะ ชัดดีเนาะนะคะ ไพ่Stack Spirit เนี่ย ออกมาบอกว่าคุณเป็นคนที่รับผิดชอบตัวคุณเองเนาะที่จะต้องเรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆ สิ่งที่ดีที่สุด ในตัวคุณเนี่ยก็คือ คุณอยู่ใน step หรือก้าวต่อไปที่คุณจะต้องเดินตามด้วยความเข้มแข็งเนาะแล้วขอให้คุณรู้ว่ามีสปิริตเนี่ยหรือมีจิตวิญญาณ ดูแลคุณอยู่ช่วยเหลือคุณอยู่ คุณได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงตัวตนเนี่ยมาแล้วเนาะลองให้คุณเนี่ยแบ่งปันประสบการณ์ ความเข้มแข็ง ความหวังให้กับคนอื่นๆ เพื่อให้พวกเขาเนี่ยเติบโตและค้นพบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองอะค่ะไพ่ใบนี้เหมือนบอกให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาเพื่อที่คุณจะ lead นะคะหรือนำคนอื่น แบ่งปันสิ่งที่คุณได้ทำแล้วก็คุณทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เพื่อให้คนอื่นๆเนี่ยแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นๆเนี่ยได้เติบโตเนาะแล้วก็ไพ่ ใบที่สองนะคะ ช้างสปิริตเนี่ย ให้คุณเห็นคุณค่า แล้วก็ภูมิใจในตัวเองในสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นนะคะ อาจจะมีบางคนไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่ขอให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ในสิ่งที่คุณเชื่อ ในสิ่งที่คุณทำมันมีคุณค่าค่ะ ให้คุณเชื่อมั่นนะคะ แล้วส่วนไพ่และบิดสปิริตเนี่ย เขามาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งความโชคดีนะคะ จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น คุณจะมีชีวิตใหม่ ซึ่งคุณไม่เคยสัมผัสประสบการณ์นี้มาก่อน จะมีความคิดใหม่ๆโผล่ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่โชคดีของคุณนะคะ คุณได้รับเชิญให้เข้าสู่ชีวิตใหม่ ที่คุณเนี่ยไม่มีประสบการณ์ แต่คุณไม่ต้องกลัว ขอให้คุณมั่นใจนะคะสามใบนี้เหมือนจะมาบอกว่าคุณกำลังได้พบหรือได้ทำอะไรที่มีประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองเนาะนะคะแล้วมาดูว่าแล้วไพ่สำหรับนี้จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอเก็บอันนี้ก่อนนะคะแม่หมอก็อ่านตามไพ่นะคะ กับความหมายของไพ่นะคะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ครูอาจารย์ของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมผ่านไพ่นะคะไพ่คิงดาบนะคะ The Tower สามไม้ The Sun แล้วก็ The High Priestess นะคะขอเปิดไพ่10 ใบนะคะ ขยาย นะคะ ใต้สำรับ นะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจหรือเปล่าคะ แล้วก็กำลัง กังวลหรือ คิดถึงความสำเร็จในอดีต เนาะแต่ไพ่เหมือนจะบอกว่าถ้าคุณตัดสินใจอะค่ะคุณจะมีความสุข มีความสุขในตัวเองค่ะ มีความสุขมีความ สุขมีความสำเร็จในตัวเองจะมีช่องทางการหาเงินนะคะ ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะเหมือน ใต้สำรับออกมาบอกแบบนี้นะคะถ้าคุณได้ตัดสินใจเนาะ ก็คือ ไพ่ออกมาบอกเพิ่มเติมว่าให้คิดให้ชัดเจนนะคะให้มีเหตุมีผล ให้ใช้เหตุผลในการตัดสินใจไม่ใช้อารมณ์คิดให้รอบคอบ นะคะ แล้วหนึ่งดาบมา ขยายก็คือ คุณจะมีการเริ่มต้นทางความคิด เริ่มต้นใหม่ทางความคิดนะคะ หรืออีกอย่างแง่นึงก็คือให้ตัดสินใจให้เด็ดขาด หรืออีกความหมายหนึ่งของไพ่ ดาบก็คือการติดต่อสื่อสารให้เกิดความชัดเจน นะคะแล้วก็ The Tower มาบอกว่าคุณเหมือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ Tower กับเก้าไม้มาบอกว่าเหมือนคุณจะทำลายความคิดทำลายล้างความคิดความเชื่อเดิมๆความเชื่อผิดๆเนี่ยมันจะ พังทลายลงไปคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปใน ทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าเก้าไม้มันคือประสบการณ์ที่คุณได้พบเจอที่ผ่านมาใช่ไหมคะเพราะนั้นความหมายของอันนี้ก็คือคุณจะเหมือน พังทลายความเชื่อ เดิมๆสิ่งที่คุณแบกมาเดิมๆทั้งหมดอะ ลงไปแล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะก็คือว่าสามไม้เนี่ยคุณจะมีการทำสิ่งใหม่ๆ จะมีการสร้างสิ่งใหม่ๆออกมา แล้ว สามไม้ก็คืออาจจะต้องรอคอยผลลัพธ์นะคะที่ออกมาว่า ไองานที่คุณสร้างเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆก็คือ10ถ้วยเนี่ย คุณน่ะจะรู้สึกมีความสุข มีความพอใจ ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ เนาะเหมือนกับได้เติมเต็มตัวเองได้เติมเต็มครอบครัวมีความสุข กับตัวเองกับ ครอบครัวกับสิ่งรอบๆข้างเนี้ยค่ะมีความสุข มีความหวังเนี่ยค่ะไอ้สิ่งที่คุณทำไปแต่คุณอาจจะต้องรอคอยนะคะ รอคอยผลลัพธ์นิดนึงที่มันออกมานะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วไพ่เดอะซันเนี่ยก็มาขยายบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยงานที่คุณรอคอยอยู่เนี่ย ทุกอย่างจะเป็นไปในทางทิศทางที่ดี แสงอาทิตย์เนี่ยมันความหมายก็คือเหมือนแสงสว่างอะที่จะทำให้เรามองเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นไอ้เรื่องที่กังวลใจเนี่ยจะได้รับการคลี่คลาย คุณจะมีความสุขเนาะ แล้วก็แจ่มใสแล้วไอ้ทานตะดอกทานตะวันเนี่ยมันคือเป็นความหวังอะค่ะ มันอาจจะเป็นความหวังของคุณหรือเป็นความหวังของทุกๆคนที่งานที่คุณทำอะค่ะ อาจจะช่วยให้ความหวังกับคนอื่นได้ เนาะทำให้คนอื่นเนี่ยสว่างสดใส แจ่มใส แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณจะสำเร็จแล้วสิ่งดีๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณ นะคะ ไพ่ขยายเนี่ยก็คือว่าอนาคตของคุณเนี่ยคุณจะมีบัลลังก์ของคุณเองคุณจะเป็นผู้นำ คุณจะมีอำนาจคุณจะมีความรู้Emperor เนี่ยเป็นเหมือนพลังของผู้ชายอะค่ะ นะคะมีความนิ่งมีความมั่นคง มีอำนาจมีพลังคุณจะมีบัลลังก์ของคุณเองอะค่ะคุณ แล้ว The High Priestess เนี่ยบอกว่า มันเป็นไพ่ของคนมีเซนส์ อาจจะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีเซนส์แล้วเป็นคนเหมือน ชอบศึกษาหาความรู้เก็บตัวเนาะ สิ่งนี้อาจจะ เหมือนไงอะ เข้ากับคุณได้ดีอะค่ะสิ่งที่คุณทำเนาะ ไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรเนาะ แต่ขอให้คุณเนี่ย เชื่อมั่นในเซนส์หรือสัญชาตญาณภายในของคุณเองนะคะ ไพ่สี่ถ้วยออกมาบอกว่า คุณน่ะมีสิ่งที่ดีๆอยู่ในตัวคุณเอง ขอให้คุณภูมิใจ พอใจในตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเอง นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไพ่ออกมาบอกเนาะ นะคะ มาไพ่ออกมาบอกคุณ อันนี้มาทีนี้มาดูว่า ไพ่ เอาไพ่นางฟ้าแล้วกันสรุปให้คุณอีกทีหนึ่งเนาะ นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ว่า สิ่งที่คุณตัดสินใจคุณจะทำเนี่ยจะเป็นยังไง กำลังตัดสินใจจะทำอะไร นะคะจะเป็นยังไง มาสรุปให้คุณแล้วกัน นะคะไพ่ นางฟ้ามาสรุปให้คุณนะ อันนี้ก็คือโอกาสนะคะ มีเงินมีทองไหลมาจากฟากฟ้า แล้วนางฟ้าก็ยิ้มอย่างมีความสุข อันเนี้ย เป็นโอกาสของคุณ นะคะ แล้วก็คุณพร้อม นะคะ คุณนะพร้อมที่จะได้รับโอกาสนี้ นะคะ ก็ โอเคนะคะ ก็ นะคะ ก็คิดว่าไพ่คงจะตอบคำถาม ถ้าเกิด คุณที่เข้ามาฟังและมีพลังงาน อยู่เนี่ยต้องการคำตอบเนี่ยไพ่อาจจะตอบคำถาม ที่อยู่ในใจคุณได้แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอให้มีความสุขเนาะ แล้วก็ มีความสำเร็จนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นให้ขอให้ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีเนาะ นะคะ แล้วคุณจะทำทุกอย่างออกมาได้ประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วยิ่งดีมากๆเลยถ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะให้แสงสว่าง ให้ความหวังกับคนอื่นด้วยเนาะให้คนอื่นมีความสุขด้วยเนี่ย ผู้อ่านก็ยินดีมากๆ แล้วก็ขอยินดีกับคุณด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จ กับโอกาสที่เข้ามาหาคุณ แล้วคุณพร้อมที่จะทำสิ่งนี้ นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมรับฟังติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ